สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา 9 ล้านกว่าบาทนะครับ ในเบื้องต้นนี้เราก็มาดูเหรียญดังกล่าวก่อนนะครับเหรียญที่ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก็เป็นเหรียญ ทั่วไปในต่างประเทศนะครับเป็นเหรียญเงินตราที่ใช้กันนะครับแต่ว่าเรานำเสนอให้ท่านเห็นรูปแบบรูปลักษณ์แล้วก็นำเสนอข้อมูลราคาต่างๆที่มีการซื้อขายกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าเหรียญที่ นำมาเสนอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันนั้นมูลค่าราคาซื้อขายกันอาจจะยังไม่สูงมากนักครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ว่าเหรียญดังกล่าวจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญนะครับก็ ราคาของเหรียญนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับเช่นความหายากนะครับสภาพและความสำคัญของประวัติศาสตร์โดยทั่วไปแล้วเหรียญที่หายากนะครับ หรือเหรียญที่อยู่ในสภาพที่ดีจะมีมูลค่า มากกว่าเหรียญที่พบได้โดยทั่วไปนะครับหรืออยู่ในสภาพที่สึกหลอสึกกร่อนนะครับ ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อมูลค่าราคาเหรียญนะครับซึ่งเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงหรือมูลค่าราคาต่ำนะครับก็ขึ้นอยู่กับความหายากนะครับประการแรกก็ขึ้นอยู่กับความหายากของเหรียญนั้นนะครับซึ่งรายละเอียดจำนวนเหรียญที่มีอยู่นะครับเหรียญที่หายากจะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญที่พบได้โดยทั่วไปนะครับซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ปัจจัยที่ มีผลต่อมูลค่าราคาของเหรียญประการที่2นะครับก็คือสภาพของเหรียญนะครับสภาพของเหรียญซึ่งสภาพทางกายภาพของเหรียญนะครับเหรียญที่มีอยู่ในสภาพที่ดีจะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญที่สึกกร่อนหรือสึกหรอนะครับหรือเสียหายนะครับซึ่งเหรียญที่ยังไม่เคยใช้เลยก็จะมีมูลค่าราคาสูงนะครับตาม ความต้องการของผู้ซื้อนะครับ ประการสุดท้ายอีกหนึ่งประการนะครับที่เป็นปัจจัยที่มีผลต่อมูลค่าราคาของเหรียญนะครับก็คือความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเหรียญนะเหรียญที่อยู่ หรือที่มีอยู่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับหรือบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ จะมีมูลค่าราคาสูงกว่าเหรียญที่ ไม่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์หรือบุคคลต่างๆสำคัญนะครับซึ่งเหรียญ ที่ท่าน มีอยู่นะครับก็ลองมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับว่าจะมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญปี 2015 นะครับของประเทศฟิลิปปินส์นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์ โดยทั่วไปมีมูลค่า เล็กน้อยนะครับซึ่งในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินปกติ อย่างไรก็ตามนะครับอาจมีมูลค่าสำหรับนักสะสมโดยเฉพาะหากเหรียญที่อยู่ในสภาพดีนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับราคาที่มีการซื้อขายกันก็ประมาณ 5 บาทถึง 10 บาทนะครับ5 บาทถึง 10 บาทนะครับหรือว่าถ้าสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่ราคา 1-2 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับซึ่ง ราคาเหรียญ ดังที่นำเรียนไปนะครับราคาเหรียญก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญว่า สภาพเหรียญนั้นมี ลักษณะสึกกร่อนหรือเสียหายหรือไม่อย่างไรนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก่อนที่จะไปชมเหรียญที่มีมูลค่าราคา 9 ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญ 20 เซนต์นะครับของประเทศมาเลเซียนะครับสำหรับเหรียญนี้ 20 เซนต์มาเลเซียนะครับเป็นเหรียญปี 2001 นะครับเหรียญปี 2001 ซึ่งมูลค่าที่ซื้อขายกันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญนะครับ มูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ ราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงเป็นเหรียญที่หาได้โดยทั่วไปนะครับ ก็ดูเหรียญที่ มีมูลค่าราคาทั่วไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู เหรียญที่ มีมูลค่าราคา9ล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ก็ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับว่าเหรียญมูลค่าราคา9ล้านกว่าบาทนั้นจะมีรูปลักษณ์รูปแบบอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับแปลกหูแปลกตาดีนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับ ว่า ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ เหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงนะครับ ดังที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่า ความหายากสภาพของเหรียญความสำคัญ ของการผลิตเหรียญนั้นนะครับเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของสถานที่บุคคลต่างๆนะครับจำนวนผลิตแล้วก็สภาพของเหรียญที่สึกกร่อนหรือสึกหรอนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้น มูลค่าราคา9ล้านกว่าบาทนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์อย่างหนึ่งอย่างที่ได้ นำเรียนไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นราคาที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 9,266,282 บาท55 สตางค์นะครับ9ล้าน2แสนกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เหรียญเดียว ราคาสูงถึง9ล้านกว่าบาทนะครับเป็นเหรียญที่หายากผิดผลิตจำนวนน้อยนะครับ และ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญทั่วไปกันอีกสัก 2-3 เหรียญนะครับว่าจะมีมูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนั้นก็เป็นเหรียญของ ประเทศรัสเซียนะครับประเทศรัสเซีย เป็นเหรียญรูเบิลนะครับ1รูเบิล ปี 1993 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งเหรียญนี้ก็มีมูลค่าราคาเล็กน้อยนะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับรูเบิล เป็นเหรียญของรัสเซียนะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นของ รัสเซียนะครับ1รูเบิล ปี 1997 นะครับมีมูลค่าราคาเล็กน้อยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ 1 เปโซฟิลิปปินส์นะครับเป็นเหรียญปี 1995 นะครับสำหรับเหรียญนี้1เปโซนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับการใช้งานในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมนะครับหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสมอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในตลาด ของนักสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับราคายังไม่สูงนะครับ ก็ถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ1ดอลลาร์ไต้หวันนะครับเป็นเหรียญปี 1981 นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีมูลค่าเท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับสำหรับการใช้งานในประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหากเหรียญอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมหรือเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในตลาด ของนักสะสมนะครับของประเทศไต้หวันนะครับ มูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญ1เยนประเทศญี่ปุ่นนะครับเหรียญปี 1959 นะครับโดยทั่วไปแล้วก็มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับการใช้งาน ภายในประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างไรก็ตามเหรียญดังกล่าวถ้าอยู่ในสภาพที่ดีหรือ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับอาจจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ดูกันครบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินตราต่างประเทศในรูปแบบต่างๆนะครับ และก็มีเหรียญมูลค่าราคา9ล้านกว่าบาทมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในทุกๆวันก็จะมีเหรียญราคามูลค่าหลักล้านมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับหรือหลักแสนก็มีมาให้ชมนะครับ เพื่อเป็นองค์ความรู้กับทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปต่อๆไปก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านนะครับมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ